วันนี้ก็จะผัด เนี่ยพี่น้องจะผัด ผัดคะน้าใส่หมูนะคะ พี่น้องนี่ มันมืดพี่น้องนี่ก็เลยเปิดไฟ นี่ กำลังจะปอกคะน้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องที่ต่างประเทศ ทำข้าวกันวันนี้จะชวนพี่น้องผัดคะน้า ผัดคะน้าใส่หมูนะคะ พี่น้อง มองเห็นนี่น้องนี่กำลังทำได้นิดนึงโอ้ดูวางเลยค่อยเก็บมันทีเดียวเลยพี่น้องนี่ ไม่มีคลิปลงจะชวนพี่น้องทำข้าวค่ะ เดี๋ยว ปอกเสร็จเราก็ไปทำข้าวกันครับพี่น้องฟรียินที่ต่างประเทศนะคะ ใส่น้ำมันก่อน 2 ช้อนนะพี่น้องมันพืช2 ช้อน ต้องเทก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดแก๊สเปิดแก๊สชอบพูดแต่แก๊สเนาะไม่ใช้แก๊สนะเนาะ เดี๋ยว ลากไปทางนู้นก่อนพี่น้อง ไม่ใช่ห้องเก่านี่เป็นห้องใหม่นะคะพี่น้องย้ายมาให้ก็ทำห้องนู้นทำชั่วคราวพี่น้อง เปิดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวต้องเบาก่อนนะพี่น้อง เบาเหลือแค่5นะพี่น้อง เบาเหลือแค่5นะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยว มันจะไหม้พี่น้องมันเป็นกระทะซุกี้พี่น้อง กระทะซุกี้มัน เราเอามาจับนี่พี่น้องกระเด็นใส่มือ จับเดี๋ยวก่อนพี่น้อง พริกจินดานะพี่น้องหั่นใส่เลยพี่น้องให้มันออกเผ็ดๆหน่อยนะ แล้วก็ทุบ กระเทียมไม่ได้ตำนะพี่น้องทุบๆเอา ทุบเอาแล้วก็ทุบ พริกไทยนะพี่น้องทุบใส่ด้วยกันนะพี่น้อง นะคะพี่น้องประเทศต่างประเทศทำข้าวกันนะคะพี่น้อง ต้องเอาอย่างนี้เลยพี่น้องต้องเปิดเบาๆก่อน ถ้าเปิดอะไรมันเป็นหม้อซุกี้อะพี่น้องมันกระทะเคลือบก็ใช้ไม่ได้สักใบเลยพี่น้อง ที่เคยใช้น่ะ ไม่ได้สักใบเลยเดี๋ยวต้องรอ เงินพี่น้องไปซื้อกระทะที่เป็นสแตนเลสมาเนาะพี่น้องเนาะ หม้อก็ใช้ไม่ได้พี่น้องมันไม่ใช่กระทะไม่ใช่กระทะไอ้หม้อไม่ใช่ที่ใช้นะหม้อแล้วก็เป็นแบบ หม้อไม่ใช่สแตนเลสนะพี่น้องมันเป็นอลูมิเนียมนะพี่น้องเป็นว่าไม่ใช่เป็นแบบนี้ ก็คือใช้ไม่ได้พี่น้อง มาผัดกระเทียมให้มันหอมหน่อยค่ะเอาหมูลงนะคะพี่น้องหมูหมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หมูหมักให้มันนุ่มค่ะพี่น้องใส่ ชูรสนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึงใส่น้ำมันงานิดนึงน้ำมันหอยพี่น้องซีอิ๊วขาว ค่ะซีอิ๊วขาว อย่างอันนี้จะอร่อยพี่น้อง แล้วก็หมักไว้ให้มันนุ่มนะพี่น้องเวลาผัดมันจะอร่อย ส่งทีอัดคลิปอยู่เจม อัดคลิปอยู่ แล้วก็ หมักไว้สักพักนี้พี่น้องให้มันหอมแล้วก็เอาหมูลงนะคะพี่น้อง ผัดใส่คะน้าพี่น้อง ไอมันดูนี่พี่น้องเป็นไรนะ แค่นี้พี่น้องเอาหมูลงแล้วแค่นี้ แล้วก็เอาหมูลงเลยนะคะพี่น้อง มันเป็นหมู สันนอกสันในพี่น้อง เนื้อมันจะแบบ <coughs> สีเข้มๆหน่อยนะพี่น้องเนื้อหมูอะ เทใส่เลยพี่น้อง ใส่ไปเลย เลยครับพี่น้องเทอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัดโอ้วันนั้นเสียดายมากเลยพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดเสียดายจริง ผัด ผัดแกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้อง วันนั้นมันรีบย้ายเนี่ยย้ายห้องนี้ห้องอยู่ชั่วคราวนะคะพี่น้องประมาณอาทิตย์กว่า ก็ทำห้องให้ใหม่พี่น้องระเบียงหลังบ้านเราเลยมันแตกแล้วก็ทำห้องน้ำทาสีใหม่นะพี่น้อง ประมาณ2 อาทิตย์เลยพี่น้องได้เพราะว่าระเบียงมันก็ต้อง ต่อคานต่ออะไรนะพี่น้องมันผุหมดแล้วเนาะตึกมันเก่าพี่น้อง เนี่ยมาอยู่ห้องชั่วคราวนะพี่น้อง พี่น้องดูดีๆนะมันเป็นห้องเล็กนิดเดียวนะก็มันก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่ามันมีระเบียงข้างหลัง มันไม่ใหญ่มัน อันนู้นนะพี่น้องอันนู้นติดถนนใหญ่นี่มันอยู่ เราย้ายเข้ามาข้างในพี่น้องตึกนี้มันใหญ่มากเลยนะ ให้เราอยู่ชั่วคราว ประมาณ2 อาทิตย์พี่น้องที่เสร็จ เรามาอยู่ชั่วคราวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเร่งไฟนะ ให้มันแตกพี่น้อง อะไรมันไหม้มันเป็นหม้อซุกี้พี่น้องเอา เป็นหม้อซุกี้พี่น้อง เนี่ยพี่น้องเราต้องแค่เบาๆนะผัดให้หมูมันสุกพี่น้อง แล้วก็เอาคะน้าลงทีเดียวเลย มันเป็นเนื้อสันในสันนอกไม่รู้พี่น้องเนี่ย มันมีกระดูกอ่อนติดด้วยนะคะพี่น้อง เนื้อมันจะสีเข้มๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่หน่อยครับพี่น้องให้หมูมันสุกๆแล้วค่อย เราค่อยใส่ คะน้าอะไรนี่พี่น้องใส่น้ำไปเลย ให้มันสุกก่อนพี่น้อง ให้มันได้ที่ก่อนนะแล้วเราค่อย เร่งไฟก่อน เร่งไปเลย13เลย แต่ต้องค่อยดูนะมันไหม้ ร้อนไม่ได้พี่น้องมันไหม้เลยกระทะไอ้มันเป็นกระทะว่ะเป็นหม้อสุกี้นะพี่น้องเนาะ อันไหนทำได้ทำหมดนะพี่น้องเนาะ <laughs> ปล่อยมันสุกนะพี่น้องเนาะ ทานเลยพี่น้อง ต้องมาทางนี้นะพี่น้อง ให้หม้อให้หมูมันสุก ให้มันนั่นหน่อยพี่น้องให้สุกน้ำแห้งแล้วค่อยเอาคะน้าลง มันมีแบบว่ากระดูกอ่อนติดนะพี่น้อง มันสุกไปก่อน ไปดูสิพี่น้อง มืดหรือเปล่าไม่รู้มันคงไม่มืดแล้วพี่น้องเนาะ สีเลยพี่น้องเนาะเห็นเนาะ เออ ไม่ได้เปิดหลอดใหญ่เปิดไฟห้องน้ำ เดี๋ยวมันกระเด็นหน่อยๆเราก็เอา สันไลมาใส่ อู้กระเด็น นะสันไลมาใส่น้ำยาหน่อยนะพี่น้องน้ำยาล้างจานนะถูถูแล้วเอาผ้ามาถูก็รอบๆนี้พี่น้องเพราะมันติดน้ำมันเดี๋ยว มันติดพื้นนะพี่น้อง ในบ้านหนูเราทำระเบียงสบายเลยนะระเบียงจะทำใหม่ก็ดูนะพี่น้องจะ ทำเสร็จจะถ่ายพี่น้องดูนะ ไม่ได้ทำข้าวตรงระเบียงนั่งตรงระเบียงได้นะพี่น้อง มันก็พอนั่งได้นะ ถ่ายพี่น้องดูในนี่ก็มันเอาของมากองไว้กองไว้พี่น้องไม่ใช่ว่ากองก็วางข้างๆข้างๆไว้นะพี่น้องมันไม่เรียบร้อยก็ไม่อยากให้พี่น้องเห็น <laughs> ไม่สวยงาม <laughs> โอ้ลืมเล่าพี่น้องว่าแกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้องเล่าไม่จบ <laughs> โอ้โหเต็มหม้อนี่เลยพี่น้องเต็มหม้อซุกี้นี่เลยนะอร่อยมากเลยนะ แกงใส่ใบยะนางนะพี่น้อง อยากกินแล้วก็แกงใส่กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง แกงเห็ดใส่กระดูกหมูอ่อน ใส่หน่อไม้สดนะพี่น้อง เต็มหม้อซุกี้นี่เลย โอ้อย่างอร่อยเลยพี่น้องไม่ได้ลงคลิปพี่น้องชมเลยน่าทานมากเลยนะ แล้วก็ตักไปแบ่งช่างนะพี่น้องช่างก็ทำห้องให้เรา โอ้น้ำมันอร่อยมากพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ส่วนมากเพื่อนก็ทำนะเขาก็จะทุบๆๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรใส่ที่แกงกันนะแต่นี่เอามาปั่นเลยนะพี่น้องปั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดปั่นด้วยกันให้ละเอียดเลยพี่น้องหอมแดงกระเทียม พริกแห้งปั่นให้ละเอียดเลยพี่น้องแล้วเรามาใส่แล้วได้กินเครื่องเทศเนาะแกง เห็นจะอร่อยมากพี่น้องลองทำดูนะแล้วก็ใส่ใบยะนางโอ้อร่อยพี่น้อง พอทานเสร็จแล้วมันเหนื่อยนะวันนั้นคนของเสร็จแล้วพี่น้องว่าตายแล้วจะลืมลงคลิป <laughs> มันเหนื่อยมากพี่น้องทั้งวันเลยไม่ได้นอนแล้วไม่สบายแล้วเพิ่งหายนะพี่น้อง ที่ว่าตอบพี่น้องช้าๆเนี่ยหยุดทำงานแล้วไปหาหมอนะพี่น้องความดันขึ้น เกือบตายพี่น้อง ออกจากโรงพยาบาลด้วยโอ้โห เหมาทุกโรคแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ความดันขึ้นพี่น้องตีขึ้นไตทอยปุบปุบปุบเลยนะพี่น้องเกือบตายเลยคลานจากห้องน้ำใส่เสื้อผ้าถูกนะเท่าแกเรียกรถไปโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยเกือบตาย ถ้าคนมีสติก็ตายแล้วพี่น้อง คลานมาแล้วมาใส่เสื้อผ้าแล้วมานั่งพิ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 งเลยหายใจลึกๆนะพี่น้อง มันรู้สึกมันก็ไม่ค่อยปวดหัวมากตึบตึบตึบหัวจะระเบิดมันตีท้ายทอยขึ้นเลยนะพี่น้องโอ้โหมาแบบไม่บอกเลย น่ากลัวมากเลย นี่ก็จะไม่ค่อยกินของมันเท่าไหร่เนี่ยผัดเนี่ยส่วนมากก็จะกินนิดหน่อยน้องเขาก็จะห่อไปทำงาน แล้วก็ มาจะกินพวกต้มผักอะไรเนี่ยพี่น้อง ว่า เจาะเลือดในรอบแล้วเดี๋ยวรอผลพี่น้องเดี๋ยวหมอนัดเดือนนี้แหละ เดือนใหม่เนี่ยเดือนสิงหาเนี่ย กลัวมันจะมีไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือเปล่าประมาณนั้นนะ คือตายพี่น้องเอ้ย โอ้โห ถ้าแปลว่าเป็นคนแก่ก็คงจะตายแน่นอนพี่น้อง ไม่แปลกว่าพี่น้องที่ว่าคนเขาล้มในห้องน้ำตายใส่แบบนี้แต่เรามีสติเรานั่งลงเลยนะพี่น้องตีขึ้นเลย เรานั่งลงเราคลานคลานออกมาเลยพี่น้องเอ้ย เกือบจะไม่ได้ มันก็นั่งคุยกับพี่น้องเสร็จแล้วนี่ต่อไปใช้ชีวิตต้องระวังนะพี่น้อง ว่าสัญญาณเตือนมาแล้ว ก้มๆก็ไม่ได้นะพี่น้องเข้านะค่อยๆคุณหมอบอกว่า เนี่ยมันยังไม่เมื่อยถอยคอถอยอยู่นะพี่น้องหมอว่าทำอะไรก็ย่องๆนะเข้าห้องน้ำก็ต้องก้ม ทำอะไรก็ต้องนั่งลงเลยนะพี่น้องเอ้ยเดินก็เดินตรงๆเดินมันหุ่นน่ะ แต่ช่วงนี้มันจะระบมถอยๆนะพี่น้องหิ้วของหลังไม่ได้นะ ใส่มันตีขึ้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ดีขึ้นหน่อยนึงแหละพักผ่อนนะพี่น้องไปทำงานในช่วงนี้ตกงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไม่สบายอีกแล้วโตแต่จริงๆเลย ต้องคนนะพี่น้องนี่มัน จะไหม้นะมันเป็นกระทะโอ้ยจะพูดนะ เป็นหม้อ ที่นะพี่น้องเราต้องค่อยๆนะ ไม่อร่อยนะพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้เราก็เอา พอได้แล้วพี่น้องเราเอาอันนี้ลงก่อนนะพี่น้อง เบาเบาไฟก่อนเดี๋ยวมันไหม้ โอ้ มันจะไหม้นะพี่น้อง เราเอาอันนี้ลงก่อนพี่น้องต้นมันเนี่ยต้นมันเอาต้นมันลงก่อน ถ้าใบมันลงทีหลังต้นมันจะสุกช้า ไม่ผัดนานผัดแป๊บเดียวเลยพี่น้อง นี่ เอาต้นมันลงก่อนแป๊บนึง แล้วเราค่อยเอาใบมันลงนะคะพี่น้อง เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวหม้อมันจะไหม้ แค่เบอร์ 5พอพี่น้อง นั่นไม่ไหวแล้วไหม้ก้นของไม่อร่อยแล้ว เราเอาตัวรอดนะพี่น้องเนาะ มีแต่แกก็ทำอย่างนี้ ดูชน นะกล้องเลยพี่น้องเอ้ย ให้ต้นมันสุกแป๊บหนึ่งมันไม่ต้องให้สุกมากเลยพี่น้องให้มันกรอบจะได้อร่อยพี่น้อง แล้วก็เอาใบมันลงที่หลัง ใบถ้าเราลงนานๆมันเหนียว ใบมันลงแป๊บเดียวพี่น้องแค่สลบๆก็พอ ลงนานแล้วมันเหนียวพี่น้องเอ้ยยังไม่ชิมเลยเป็นไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องชิมหมูนะคะพี่น้อง อร่อยแล้วพี่น้อง ใส่ชูรสนิดนึงพี่น้อง อร่อยแล้ว ใส่ผงนัวหน่อยนึง จะได้แซ่บๆใส่น้อยหน่อยใส่ว่าอร่อยมากว่าผมร่วงหมดหัว <laughs> ใส่เยอะผมร่วงหมดหัวนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยจนแต่ขากล้องนี่แล้ว โอ้กระเด็นนะพี่น้องนี่ต้องเช็ด ใส่พริกจินดาแดงๆพี่น้อง ไปจับมัน แซ่บเดี๋ยวพี่น้องชิมเบิ่งแล้วมันแซ่บ ให้มีน้ำคลุกคลิกนะพี่น้องนะ ผักคะน้ามีน้ำคลุกคลิกอร่อย ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งตามด้วยนะครับพี่น้องยังเป็นกำลังใจทำคลิปหน้าต่อไป พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วตอบช้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ไปแน่นอนถ้าเลื่อนเจอมาจ้าขอโทษขออภัยนะถ้าเกิดเลื่อนแล้วไม่เจอนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บางทีก็ เลื่อนแล้วไม่เจอก็ถ้าเห็นก็จะตามไปเลยนะคะพี่น้องแต่ถ้ามาที่บ้าน ตามไปแน่นอนแต่ว่าถ้าว่าคลิปหลายๆวันแล้วเราก็ไม่ได้ย้อนกลับไปดูบางที เราก็ไม่ได้ตามพี่น้องไปเลยนะขอโทษขออภัยนะพี่น้อง แต่ว่าจะตามไปแน่นอนนะคะพี่น้อง ที่บ้านเยอะก็ไปไม่ทั่วถึงเพื่อนๆพี่น้อง FC เลยมันคงจะน้อยใจอย่าน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเจอก็จะเข้าไปนะคะพี่น้อง ขอให้พี่น้องประเทศตามประเทศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะพี่น้อง ทำอะไรก็ ทำงานก็เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายก็ เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ ทำงานก็ให้ได้เงินเดือนเยอะๆ เอาแล้วพี่น้องเอาใบมันลงแล้วไม่ต้องสูงมากสูงมากไม่อร่อยพี่น้องอ่ะ เนี่ยเอาลงเลยพี่น้องในใบมันลงตรงนี้ ใบลงแป๊บเดียวเลยพี่น้อง ว่า นานๆมันเหนียว ใบมันน่ะนานๆก็เหนียวนะพี่น้อง จริงคะน้าก็ยังกินดิบนะพี่น้องแต่ว่าเราให้มัน สลบๆนะพี่น้อง โอ้ย มันยังไม่เหี่ยวเลย หม้อเล็กนะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเคี่ยวให้มันเหี่ยวลงนะพี่น้อง แกแรงไม่ได้มันจะไหม้ดิพี่น้อง มันต้องได้กินเลยวันนี้ มันไหม้กินกับข้าวมันก็ไม่อร่อยแล้ว ค่อยใจเย็นๆ อยากอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะพี่น้อง เนี่ย มันก็ค่อยหดลงไปพี่น้อง มันเจอความร้อน เขี่ยขึ้นมา ยากนะพี่น้องเนาะ หม้อมันเล็ก เขี่ยนี่ลงไป ข้างล่าง สักแปดสิ แปดหรือเก้า แปด โอ้ย ชนขากล้องเลยพี่น้อง มันอยู่ใกล้กัน เลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ ยากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ผัดคะน้าใส่หมูนี่ค่ะพี่น้อง ก้างมันถ้าเราผัดนานๆมันเหนียวพี่น้อง เราผัดแป๊บเดียวแหละ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดเลยพี่น้อง ปิดไฟลงไปเลย คนก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะสุก มันจะสุกแบบว่า ถอดปลั๊กก่อนพี่น้อง คนก่อน เดี๋ยวผักมันจะสุกมากพี่น้อง ใบมันจะสุกแล้วมันเหนียว คนให้ความเย็นมันระเหยก่อนนะคะพี่น้อง มันเหนียวมันไม่อร่อย แค่สลบๆ พี่น้อง มันกรอบ โอ้ย มันแคบแล้วพี่น้องเนาะ หม้อมันน้อย น้อง ให้มันเป็นนี้ ให้มันระเหย ผักสุกหมดเลยพี่น้องเอ้ย หมดแสบเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง มาได้ทานข้าวให้ชมครับพี่น้อง ไม่ชวนพี่น้องทำข้าวมาเด้อพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ มาทานข้าวผัดคะน้าใส่หมูด้วยกันนะคะพี่น้อง นี่เอาตะหลิวไม้ออกก่อนนี่ค่ะ มาทานเลยค่ะพี่น้อง ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย